DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ของเรานะคะคุณผู้ฟังตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วตอน เบรกสุดท้ายนะคะก็เรียกได้ว่าฟังกันมายาวๆเลยนะคะก็เป็นเพลงแบบเธอมากับฝนเพราะว่าอึมครึมประมาณหนึ่งนะคะต่อกันที่กักตัวใจลอยสถานะเบลอและปิดที่วันที่สวยงามซึ่งเราก็นั่งกันหลังไมค์แล้วก็กรี๊ดกราดกันอยู่สองคนว่า เอาว่าใครขอเพลงนี้แต่เราก็เลือกเวอร์ชันนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็นึกถึงตอนแดนร้องมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่ง่
ใช
พี่โต้งเหน่งร้องก็อีกอารมณ์หนึ่งการที่เอาเพลงเพลงหนึ่งมาเปลี่ยนวิธีแบบเปลี่ยนคนร้องแล้วตีความต่างกันนิดนึง การที่เราได้สื่อสารกับเขามันก็อีกแบบหนึ่งนะ พี่โต้งเหน่งร้องเขาแบบหวานเชียว
จริงดูเหมือนคนกำลังตกหลุมรักอืม
เหมือนคนตกหลุมรักอะไรแบบเนี้ยในขณะที่สำหรับเราสองคนฟังอาจจะไม่ตรงอะนะคะ
ใช่ใช่ครับ
คือเราก็รู้สึกว่าของเวอร์ชันแดนมันช่างเป็นคนที่แบบเป็นเด็กหนุ่มที่สดใส
เออมองโลกในแง่ด
มองโลกแบีบเบิกบานอ่ะเป็นคนเบิกบานเป็นใครก็ได้ที่เห็นโลกด้วยความเบิกบานอ่ะคือมันก็น่ารักดีนะคนละแบบนะคะการ
อืม ครับ
cover เพลงก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ใช่ครับ
แต่เราเห็นว่าคนเดี๋ยวนี้เขาก็ cover กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างตีความด้วยอารมณ์ต่างๆเทคนิคต่างๆมันก็เป็นความสวยงามของศิลปะแขนงนี้นะคะ
อืมใช่ ครับ
เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับอันดับที่18 Pretzelle คือไม่รับความเห็นต่าง
อือฮึ
และมาต่อที่เวลาของเราของน้องโตนะคะชอบอยู่คนเดียวและประกาศให้โลกรู้ซึ่งชั่วโมงที่แล้วกับคุณผู้ฟังเราคุยกันตอนเบรกสุดท้ายใช่ไหมว่าการเลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงสารพัดของคุณเนี่ย ที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเราจะเลี้ยงอ่ะ
อือฮึ
เราเลี้ยงแล้วมันเราเด็กๆเขาจะได้เรียนรู้อะไรจากการเลี้ยงสัตว์เพราะว่า topic ของเราไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า เด็กๆเขาจะเรียนรู้อะไรจากการเลี้ยงสัตว์วะพี่กวง
อืมนั่นสิ
บางคนก็อาจจะตอบมาในแง่ที่ว่าสัตว์น้อยของเราเนี่ยเขามีประโยชน์อะไรกับเราบ้างเขาช่วยอะไรเราได้บ้างซึ่งน่าสนใจนะคะคุณผู้ฟังอันนี้จากประสบการณ์ของคุณผู้ฟังนะถ้าเราจะ ไล่อ่านกันไปอาจจะได้ไม่ได้ครบนะคะคุณผู้ฟังเพราะแต่ละคนยาวพอสมควรเลย มาถึงก็แก้ปัญหาปากท้องเพราะน้องหมาขาย
เอออืม
แต่ถามว่าได้ไหมได้นะอันนี้ก็ได้ประโยชน์ทำมาหากินแต่การจะเลี้ยงหมาขายเนี่ยมันก็ต้องมี
ได้ ใช่ ต้องมีทุนและใช้เวลากว่า
ทุน และพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยแล้วเราก็ต้องใส่ใจและไม่หลอกไม่ย้อมแมวแต่ถามว่าทำอะไรได้ไหม
ใช่ครับ ใช่
อันนี้เราพูดในกรณีเลี้ยงแบบเลี้ยงที่บ้านไม่ได้เอาไว้ขายแต่บางคนมันถึงจุดหนึ่งอะ
อืม ครับ
น้องเขาก็เนาะ
ใช่
คลอดมาได้ดีเหลือเกิน
อืม
ก็มีโอกาสนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับบางคนเอาไว้ระบายคำพูดฉันนอนทั้งวันเลย
อืม
สบายจังอะไรเงี้ยเหรอก็อ่ะ
ประชดสัตว์เลี้ยงตัวเอง
ในขณะที่บางคนบอกว่าหลานเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กป่วยง่ายมากช่วงที่เอามาเลี้ยงเนี่ยเอาแมวมาเลี้ยงแรกๆที่บ้านก็ต่อต้านกลัวหลานจะป่วยกว่าเดิมเข้าใจเลยนะ
ครับเข้าใจได้อืม
เพราะว่า คนที่แพ้ขนแมวเขาจะยิ่งกังวลสิ
ใช่ครับ
แพ้ง่ายใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่าแต่พอเลี้ยงไปสักพักแบบถูกหลักอนามัยใช้คำนี้นะคะ
อือฮึ
ถูกหลักอนามัยวัคซีนครบหลานภูมิต้านทานแข็งแรงป่วยยากมากแต่สำหรับเราสัตว์เลี้ยงนอกจากช่วยเยียวยาจิตใจยังทำให้คนที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเป็นคนมีความรับผิดชอบในชีวิตมากขึ้นแคร์ตัวเองและคนรอบข้างใจเย็นลงมากๆโอ้
อืม
นะคะ อันนี้บางคนบอกว่าสัมผัสได้ว่ามันรักเจ้าของเวลาเลี้ยงสัตว์นะคะซื่อสัตย์
อือฮึ
ในขณะที่บางคนบอกว่า ทำให้เรามีเพื่อนทำให้เราเกิดความรักความอ่อนโยน
อือฮึ
และมีหน้าที่ที่ต้องดูแลทุกคนมีค่า
ครับ อือฮึ
แต่ค่าใช้จ่ายก็เยอะ
เยอะเยอะจริงๆครับ
ค่าใช้จ่ายก็ไม่น้อยในขณะที่บางคนบอกว่าเคยเลี้ยงน้องหมาชื่อกุ๊กไก่
อืม อือฮึ
ไม่ได้มาแข่งชื่อหมากันไหมล่ะ
<chuckles>
ไม่ใช่แข่งอะเรามาคุยกันเรื่องชื่อหมาก็ได้นะแล้วตอนที่เรียนเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนแล้วเราก็มาร้องไห้ที่บ้านคนเดียว กุ๊กไก่ก็เข้ามานั่งข้างๆ
อืม
แล้วก็มาเลียที่ขาเหมือนมาปลอบเรากอดแล้วก็ร้องไห้แบบหนักๆรอบเดียวแล้วก็หยุดพูดแล้วยังนึกถึงเขาอยู่เลยแต่ตอนนี้เขาเสียไปแล้วใช้เวลาทำใจอยู่นานจากนั้นก็ไม่เลี้ยงสัตว์อะไรอีกก็เข้าใจได้นะคะ
อืม อือฮึ อืม เข้าใจได้อืม
ในขณะที่บางคนอาจจะบอกว่าไม่เคยเลี้ยงสัตว์เลยเพราะที่บ้านไม่สนับสนุนพอได้ลองเลี้ยงเองก็เลยรู้ว่าการจะเลี้ยงใครสักคนต้องพร้อม
จริงครับ
ทุกวันนี้เลี้ยงแมวหนึ่งตัวต้องเก็บอึล้างถังอึเก็บฉี่เช็ดตัวเช็ดหูหาข้าวให้แล้วต้องมีคลุกอาหารเปียกบ้างเพราะกลัวลูกเบื่อ
อือฮึ ครับ
ขนมก็ต้องมี
อืม
ของเล่นต้องไม่ขาดมันคือเทพเจ้าค่ะ
อืม ใช่
ที่ฝนเล็บก็ต้องพร้อม ที่แล้วสิ่งที่เขาให้กับเราคือไม่เหงา
อืม
จะยืนยันว่าไม่เหงาจริงๆและช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิตก็มีเขานอนอยู่ข้างๆแบบไม่ต้องจับตัวหนูแต่หนูอยู่ตรงนี้รีบๆหายนะเดี๋ยวหนูจะหิวแล้ว
อืม
ยาวหน่อยนะคะอ๋อไม่เป็นไรแล้วก็บอกว่าเนี่ยพอเขียนเสร็จก็ไปอุ้มมาหอมแต่ว่าน่ารัก
อืม
จริงๆเป็นเรื่องที่ อ้อมว่ามันน่าเอ็นดูมากเลยนะ
อือฮึครับ
คนที่เลี้ยงอ่ะอ้อมว่ามัน คือไม่เลี้ยงก็ไม่ได้ผิด
ใช่ครับ
แต่เลี้ยงอ่ะมันก็คือการเลี้ยงมันต้องคือการฝึกเพราะเราคุยกันว่า การฝึกตัวเราหรือลูกหลานเราที่จะอยู่ในบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงมันมีหลากหลายมากไม่ใช่แค่หมาหรือแมวนะ
อืม ใช่ครับ
จะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่เขาคือหนึ่งชีวิต
สัตว์เลี้ยงใดๆอืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่พร้อมอ่ะอย่าเลี้ยง
อย่าเลี้ยงใช่ถูก
นี่อ้อมอยากเลี้ยงเม่นแคระมานานใช่ป่ะอ้อมก็ยังนึกเลยมันต้องอยู่อากาศแบบไหนวะ
อือฮึอือฮึ อืม
อากาศธรรมดาหรืออากาศเย็น
อืม
ถ้าอากาศเย็นอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะคนยังอยู่ไม่ไหวเลยคนหนาว
อืม อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ๊ะอึเหม็นไหมวะ
อืม
อะไรแบบเนี้ยยังคิดใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วจะยังไงต่อถามว่ามันฝึกจากที่คุณผู้ฟังบอกแล้วเราคุยกันว่ามันฝึกความอดทนนะ
ใช่
เพราะอะไรเราสมมติถ้าเราเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเราต้องสอนเขา
อืม อืมให้ขับถ่ายเป็นที่
ถูกไหม ขับถ่ายกินเป็นเวลาหรือว่าแบบอย่างน้อยบางทีไม่ได้อะไรหรอก
อืม ใช่
นั่ง
อืม
ขอมือ
อืม
อย่างเงี้ยคือแค่นั้นน่ะแล้วมันไม่ทำตามอ่ะ
อืม
อารมณ์ขึ้นไหมล่ะบางทีบางคนคนเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าทำไมไม่ได้ดั่งใจว่านู่นนี่นั่นถูกป่ะ
ใช่ๆใช่ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความอดทนในการที่จะสื่อสารกันและความรับผิดชอบเพราะว่าเราเห็นตรงกันทั้งหมดเลยคือมันมีทั้งตารางที่ต้องฉีดวัคซีน
ใช่ครับ
การให้อาหาร
อืม
อาบน้ำ
อาบน้ำใช่
ทำความสะอาดเช็ดนู่นเช็ดนี่หาเห็บและจริงๆไม่ใช่หาเห็บเพราะว่าถ้าหาเห็บแปลว่าไม่สะอาด
ถูก อืม
จริงๆมันก็คือต้องไปซื้ออะไรมาจัดการพวกเห็บตั้งแต่ต้นคือป้องกันไว้ก่อนถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะถ้าเราไม่ดูแลเขาให้สะอาดคนที่จะเจอพิษของเห็บไม่ใช่ใครนะคือเรานะเห็บเข้าหู
อืม ก็คือคนเลี้ยงนั่นแหละ อืม ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพาเดินเล่นก็ต้องเก็บอึนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาไปปล่อยฉี่อึหน้าบ้านเพื่อนบ้าน
ใช่ไม่ใช่เอาไปฉี่อุขี้นอกบ้านไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
อืม
ในขณะเดียวกันอ้อมว่าอีกสิ่งหนึ่งคือ ถ้าสำหรับเด็กเล็กเขาจะโตมาพร้อมกับวงจรชีวิต
ครับ ใช่
เกิดแก่เจ็บตาย
ใช่ๆถูก
เราเองก็ฝึกการที่จะยอมรับการสูญเสีย
ใช่ครับ
คือไม่ได้เลี้ยงเพื่อสูญเสียนะ
แต่มันมีวงจรชีวิตของเขาอืม
แล้วบางคนอ้อมก็เห็นว่าไม่ได้ทำใจง่ายนะเพราะว่าอยู่มา10
อืมจริง
ปี12 ปี
เขาก็เป็นครอบครัวเราล่ะอืม
ไม่รู้คือลูกหรือคือเพื่อนเลยอะ
อืมใช่ครับ
ใช่ป่ะนะคะเพราะว่าฉะนั้นมันเหมือนกับว่าถ้าคิดจะเลี้ยงอะก็ต้อง ลงมือทำให้ได้มันเป็นการสอนลูกว่าถ้าอยากเลี้ยงอะ
อืม ใช่ครับ
ต้องคิดเยอะๆ
อืม
แล้วก็รักษาคำพูดนะว่าหนูอยากเลี้ยง
อืมก็ต้องช่วยกันเลี้ยงนะอืม
หรือตัวเราเองที่ เขาบอกกับคนที่บ้านเราว่าเราจะเลี้ยงอะ
อืม
เราก็ต้องทำ
ใช่
คือเราอาจจะไม่ได้ความสามารถ 100% แต่ก็ต้องทำให้เห็นว่ามันเต็มที่
อืม
ไม่งั้นสำหรับบางบ้านสัตว์เลี้ยงก็เป็นสิ่งที่ทำให้อีกคนหนึ่งอยู่ด้วยกันไม่ได้
ใช่ๆถูก
ถูกป่ะ
ถูกครับ
เนาะแล้วสิ่งที่เราได้รับจากเขาก็คืออารมณ์ไหม
อืม
เราจะถูกเยียวยาทางอารมณ์เพราะว่าน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆเขาก็ถูกจัดมาบางคนก็ฝึกให้เขามาเป็นคนที่เยียวยา
ใช่ ใช่
คนที่เป็นมีภาวะป่วย
ใช่
หรืออะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ต้องไปถึงตรงนั้นก่อนแต่เรามีเขาเอาไว้อย่างที่คุณผู้ฟังบอกอะ
อืม จริงผมรู้สึกว่าเขารับรู้อารมณ์เราได้อะถ้าอืม
รู้จริงๆคือปกติอ้อมเคยเลี้ยงหมาที่เย่อหยิ่งเป็นชิวาว่าที่เย่อหยิ่ง
อืม อืม
มันไม่ได้รักอ้อมเท่ากับรักอีกคนหนึ่ง
อาๆเข้าใจ
อ้อมเป็น หัวเน่า
อืม
แต่ว่าพอเราอารมณ์เสีย
อืม
สิ่งที่ตามมาคือขึ้นมาแล้วมาเดินบนโซฟา
อืม
และเอาคางน้อยๆเนี่ย
มาเกย
มาพาดตรงบ่า คือไม่ต้องพูดอะไรเลยอะ ทั้งๆที่ไม่ถูกกัน
อืม
แต่มานะ
อืม
แล้วพอเราเริ่มดีปุ๊บ ยกตัวลง
อืมเขาก็ไปตามสไตล์ <chuckles>
แล้วเดินจากไป เฮ้ยมันคือ เขาไม่ใช่แค่คลายเหงาสำหรับเรานะเขาคือเยียวยาความรู้สึก
ใช่ๆถูก
คือเนาะพี่กวงเนาะ
ใช่เลยใช่เลย
นะคะเวลามีความรู้สึกว่าเขาเข้าใจเราอะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วพี่กวงก็บอกว่าเฝ้าบ้าน คุณผู้ฟังก็อย่าเลี้ยงหมาให้ friendly มากนะคะเพราะบางทีก็รับเชิญแล้วกัน
อือๆ อืม
แต่หลายคนน่ะรอดชีวิตเพราะหมานะ
ใช่
เห่าชนิดที่แบบ
ใช่
แปลกหน้าเห่าแปลกหน้าเห่า
ขนาดผมเลี้ยงแมวอะ มันยังขู่อยู่เราจะรู้สึกว่ามันเจออะไรที่ผิดปกติมันเจองูเจอตะขาบบ้านผมแมวจัดการให้ใช่ครับ
ค่ะ แมวเห่าใช่ไหม โอ้ถือว่าดีนะ
อืม
ก็ถือว่าดีเลยนะพี่กวงคือเอาว่าสุดท้ายอ่ะเราเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้น
อือฮึ
เขาบอกว่าดูบุคลิก
ใช่ๆของสัตว์เลี้ยงให้ดูที่เจ้าของ
ดูเจ้าของเจ้าของเป็นยังไงน้องเป็นอย่างนั้น
อืม ใช่ครับ
ผมว่าถ้าเกิดอ้อมเลี้ยงกลับมาเลี้ยงหมาอีกทีหนึ่งหมามันจะเป็นหมาแบบไหนวะ อาจจะเป็นหมาเกรี้ยวกราดหรือเป็นหมาแบบ อยู่เฉยๆ
อืม
ไม่ทำอะไร นอนดูทีวีไปวันๆกดเกมอ่านหนังสือ
อืม
กวงว่าหมามันจะเป็นหมาแบบไหนคุณผู้ฟังว่าถ้าคุณเลี้ยงหมาหมามันบุคลิกเหมือนคุณไหมของกวงเหมือนไหม เหมือนหมาหรือแม่
ตอนเลี้ยงหมานี่ก็เหมือนนะเพราะ
กวงอะเหมือนหมาหรือเหมือนแม่เอ้ยเหมือนแมวหรือเหมือนแม่
เหมือนไม่นะ
หรือแม่เหมือนคุณ
แมวเหรอก็คล้ายๆผมนะนอนเยอะหน่อยก็อาจจะน่าจะคล้าย
<laughs> ใช่ไหม
อืม
สุดท้ายเขาจะเหมือนเราหรือเปล่าคุณผู้ฟังมันน่าสนใจมากเลยนะว่าเวลาเราเลี้ยงสัตว์อะแล้วสุดท้ายเขาจะเหมือนเราจริงๆหรอ
อืม อืม
เออแล้วเขาก็เลี้ยงได้ยังไงอะให้น้องหมาเห่าแมวเห่าเวลาเจอสัตว์ร้ายอะ
อืม
ถ้าเป็นฉันเลี้ยงเนี่ย เงียบ